เรื่องราวสยองขวัญของอนาโตลี มอสควิน จากนักวิชาการสู่ผู้ขุดศพ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่ห้วงแห่งความลึกลับ และเรื่องราวเหนือจริงที่ยากจะหยั่งถึง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ทำให้โลกต้องตกตะลึง เรื่องราวของชายผู้เปรียบเสมือนจอมมารแห่งมัมมี่ จากรัสเซีย ชายผู้ที่ชีวิตของเขาเริ่มต้นจากความอัจฉริยะทางวิชาการ ก่อนจะบิดเบี้ยวไปสู่ความมืดมิดที่ไม่อาจจินตนาการได้ เขาคืออนาโตลี มอสควิน เรื่องราวความสยองขวัญ ความอันตราย และความน่ากลัวที่ถูกเปิดเผยในปี สองพันสิบเอ็ด จะทำให้คุณต้องขนหัวลุกไปกับทุกรายละเอียด อนาโตลี มอสควิน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองกอร์กี้ ปัจจุบันคือนิจินีโนวากรอด ประเทศรัสเซีย เขาเป็นเด็กที่ฉลาดเป็นกรด มีความสามารถพิเศษด้านภาษา สามารถพูดได้ถึง สิบสาม ภาษา และเป็นนักวิชาการ นักภาษาศาสตร์ และประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับในแวดวง เขามีห้องสมุดส่วนตัวขนาดใหญ่ ที่มีหนังสือและเอกสารกว่า หกหมื่น เล่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เซลติก นิทานพื้นบ้าน พิธีกรรมการฝังศพ ความตาย และเรื่องลึกลับ เพื่อนร่วมงานต่างพากันเรียกเขาว่า อัจฉริยะผู้แปลกประหลาด แม้จะดูเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่ชีวิตของมอสควิน กลับไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็น มีรายงานว่าในช่วงวัยเด็กประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ เขาเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเป็นบาดแผลที่เขายอมเปิดเผยเมื่ออายุ ห้าสิบ ปี เหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไป จากเด็กที่เงียบขรึมและอ่อนโยน กลายเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงและแยกตัวจากสังคม แต่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความหลงใหลอันน่าขนลุกของมอสควิน เริ่มขึ้นเมื่อเขาอายุ สิบสาม ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขณะเดินกลับจากโรงเรียน เขาบังเอิญพบกับขบวนแห่ศพของเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี ชื่อนาตาชา เปโตรสฟา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือความสยดสยอง เมื่อชายชุดดำในขบวนศพกลุ่มหนึ่ง ลากเขาไปที่โลงศพ และบังคับให้เขาก้มลงจูบใบหน้าของเด็กหญิงที่เสียชีวิต มารดาของนาตาชาถึงกับเอาแหวนแต่งงานสวมที่นิ้วของมอสควิน และอีกวงหนึ่ง สวมที่นิ้วของลูกสาว เพื่อผูกมัดทั้งสองไว้ในการแต่งงานอันแปลกประหลาด เหตุการณ์นี้ฝังลึกในใจของมอสควิน และทำให้เขาเริ่มหลงใหลในความตายและสุสาน มอสควินเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสุสาน โดยเฉพาะสุสานครัสในย่าเอ็ดนาในบ้านเกิดของเขา เขามีความเชื่อว่าเขาสามารถสื่อสารกับวิญญาณของผู้ตายได้ เขาศึกษาพิธีกรรมโบราณของชาวเคลต์และยาคุตในไซบีเรีย ซึ่งเชื่อเรื่องการนอนบนหลุมศพเพื่อสื่อสารกับวิญญาณ มอสควินเองก็เริ่มทำเช่นนั้น เขาจะอ่านประกาศข่าวการตายของเด็กๆ ที่เพิ่งเสียชีวิต แล้วไปนอนบนหลุมศพของพวกเขา โดยเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้เขารู้ว่าวิญญาณของเด็กคนนั้น ต้องการที่จะฟื้นคืนชีพหรือไม่ เขาอ้างว่าเขาได้ทำเช่นนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีก่อนถูกจับกุม เขาอ้างว่าเด็กๆเหล่านั้น เรียกร้องหาเขา ขอให้เขาช่วยเหลือชีวิตของพวกเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา อนาโตลี มอสควิน ใช้ชีวิตอย่างสันโดษ อยู่ร่วมกับพ่อแม่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเขา พ่อแม่ของเขาเองก็ไม่ทราบถึงพฤติกรรมอันน่าขนลุกของลูกชาย โดยส่วนใหญ่พวกเขาจะไปใช้เวลาอยู่ที่บ้านพักต่างอากาศในช่วงครึ่งปี ซึ่งนั่นเปิดโอกาสให้มอสควินได้ลงมือตามความหลงใหลอันมืดมิดของเขา ในปี สองพันสิบเอ็ด เหตุการณ์น่าสยดสยองที่เกิดขึ้นในสุสานหลายแห่งในเมืองนิชนีนอฟโกรดได้ดึงดูดความสนใจของตำรวจ สุสานหลายแห่งถูกบุกรุก และหลุมศพถูกทำลาย ในตอนแรกตำรวจสงสัยว่าอาจเป็นฝีมือของกลุ่มหัวรุนแรง มอสควินถูกสงสัยทันที เนื่องจากความสนใจที่ผิดปกติของเขาในสุสาน และประวัติการติดต่อกับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกข้อมูลสุสานของเขาในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ ในที่สุดวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ตำรวจจากศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายได้บุกเข้าตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของมอสควิน สิ่งที่พวกเขาพบภายในห้องนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับช็อก และสร้างความหวาดผวาไปทั่วโลก อพาร์ตเมนต์ของเขาเต็มไปด้วยข้าวของรกเรื้อ กองหนังสือและเอกสารสูงท่วมพื้น และท่ามกลางความรกนั่นเอง สายตาของเจ้าหน้าที่ก็ปะทะเข้ากับสิ่งที่พวกเขาคิดว่า เป็นตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริงจำนวนมาก แต่เมื่อเจ้าหน้าที่คนหนึ่งลองขยับตุ๊กตาตัวหนึ่ง พวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างกระทบกันอยู่ภายใน ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ถูกเปิดเผย สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นไม่ใช่ตุ๊กตา แต่เป็นมัมมี่มนุษย์ ภายในอพาร์ตเมนต์ของมอสควิน เจ้าหน้าที่พบศพที่ถูกทำเป็นมัมมี่จำนวน ยี่สิบหก ร่าง บางรายงานระบุสูงถึง ยี่สิบเก้า ร่าง ศพเหล่านี้เป็นเด็กหญิงและหญิงสาว มีอายุตั้งแต่ สามถึงยี่สิบเก้า ปี มอสควินได้ขุดศพเหล่านี้มาจากสุสานในท้องถิ่น และนำกลับมาที่บ้านของเขา วิธีการที่มอสควินใช้ในการทำมัมมี่นั้นน่าขนลุกยิ่งกว่า เขาใช้เกลือและเบกกิ้งโซดาเพื่อทำให้ศพแห้ง เมื่อศพแห้งแล้ว เขาก็จะนำพวกมันกลับมาที่บ้าน ภาพจากวิดีโอที่ตำรวจเผยแพร่ เผยให้เห็นร่างมัมมี่เหล่านี้นั่งอยู่บนชั้นวางของ และโซฟาในห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยหนังสือและของใช้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้สยดสยองยิ่งขึ้น คือมอสควินได้ตกแต่งมัมมี่เหล่านี้ เขาจะนำเสื้อผ้าที่ขโมยมาจากหลุมศพ เช่นถุงท้อง ชุดกระโปรงหรือรองเท้าบูทมาสวมที่พวกมัน บางร่างถูกตกแต่งด้วยเสื้อผ้าหรูหรา บางร่างสวมชุดกระโปรงสีสวรรค์ มอสควินถึงกับใส่กล่องดนตรีไว้ในหน้าอกของบางร่าง เพื่อให้มีเสียงเพลงเมื่อสัมผัส เขายังใช้ผ้าไนล่อนรอบใบหน้า หรือสร้างใบหน้าตุ๊กตาให้พวกมันด้วย เขาตั้งชื่อให้มัมมี่แต่ละร่าง จัดงานวันเกิดให้พวกมัน และเฉลิมฉลองวันหยุดร่วมกัน เขาร้องเพลงให้ฟัง เปิดการ์ตูนให้ดู และปฏิบัติต่อพวกมันเหมือนลูกแท้ของเขา เขาสะสมคราบของเครื่องใช้ส่วนตัวและเสื้อผ้าของเด็กๆไว้ในตัวมัมมี่ด้วย ในมัมมี่บางร่าง พบแม้กระทั่งป้ายชื่อจากหลุมศพ และแท็กโรงพยาบาลที่ระบุวันที่เสียชีวิตและสาเหตุการตาย
พ่อแม่ของมอสควินที่อาศัยอยู่ร่วมกับเขา กลับไม่ทราบถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ พวกเขาคิดว่าลูกชายของพวกเขามีงานอดิเรกที่แปลกประหลาด คือการทำตุ๊กตาขนาดใหญ่ แม่ของเขาเอเวลามอสควินาเคยกล่าวว่า เราเห็นตุ๊กตาเหล่านี้ แต่เราไม่เคยสงสัยเลยว่าข้างในมีศพอยู่ เราคิดว่ามันเป็นงานอดิเรกของเขาที่จะทำตุ๊กตาขนาดใหญ่แบบนี้ และไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ นอกจากมัมมี่แล้ว ตำรวจยังพบหลักฐานอีกมากมายในอพาร์ตเมนต์ของมอสควิน เช่นแผ่นป้ายชื่อที่ถอดมาจากป้ายหลุมศพ แผนที่สุสานหลายแห่งในภูมิภาค และคู่มือการทำตุ๊กตาจากศพ หลักฐานเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าเขาอาจได้ขุดหลุมศพไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หลุม
คำถามที่หลอกหลอนจิตใจทุกคนคือ ทำไม ทำไมชายผู้ฉลาดเฉลียวเช่นอนาโตลี มอสควิน ถึงได้กระทำเรื่องสุดสยองเช่นนี้ได้ มอสควินให้เหตุผลที่น่าสยดสยอง โดยเขาอ้างว่าเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจเด็กๆ ที่เสียชีวิตเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าเขาสามารถนำพวกเขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะด้วยวิทยาศาสตร์หรือมนต์ดำ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมเซลติก เขาได้เรียนรู้ว่าชาวดรูอิดโบราณ นอนบนหลุมศพเพื่อสื่อสารกับวิญญาณของผู้ตาย เขายังศึกษาวัฒนธรรมของชนเผ่าในไซบีเรีย ซึ่งมีการปฏิบัติคล้ายคลึงกัน เขาเชื่อว่าเด็กๆเหล่านั้น เรียกหาให้เขาไปช่วยพวกเขาออกมาจากความเย็นชาของหลุมศพ มอสควินอ้างว่าเขาต้องการมอบชีวิตที่สองให้กับเด็กหญิงเหล่านี้ เขาเชื่อว่าซากศพของพวกเขาทรุดโทรมและน่าเกลียดเกินไป ที่จะทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจหรือมีความสุข เขาจึงทำตุ๊กตาเพื่อให้พวกเขามีร่างกายที่ใช้งานได้ เมื่อเขาค้นพบวิธีที่จะนำพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง แรงจูงใจอีกประการหนึ่งคือความปรารถนาของเขาที่จะมีลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาว เขามักจะเสียใจที่ไม่มีลูก และเคยพยายามรับเด็กหญิงมาเป็นลูกบุญธรรม แต่ถูกปฏิเสธเนื่องจากรายได้น้อย เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีความต้องการทางเพศต่อตุ๊กตาเหล่านี้ แต่ถือพวกมันเป็นลูกของเขาจริงๆ เขาพูดคุยกับศพ ร้องเพลงให้ฟัง ดูการ์ตูนด้วยกัน และจัดงานวันเกิดและเฉลิมฉลองวันหยุดให้พวกมัน เมื่อถูกถามในศาลว่าเขาจะขอโทษพ่อแม่ของเหยื่อหรือไม่ มอสควินตอบอย่างเย็นชาว่า เด็กหญิงเหล่านี้ก็คือเด็กหญิง ในมุมมองของผมพวกเขาไม่มีพ่อแม่ ผมไม่รู้จักใครในนั้น นอกจากนี้พวกเขาฝังลูกสาวของพวกเขา และนั่นก็จุดที่ผมเชื่อว่าสิทธิของพวกเขาเหนือตัวลูกสาวได้สิ้นสุดลงแล้ว ดังนั้น ไม่ ผมจะไม่ขอโทษ เขายังกล่าวอ้างอีกว่า พวกคุณทิ้งลูกสาวของพวกคุณไว้ในความเย็นชา ส่วนผมนำพวกเขากลับบ้านมาทำให้ร่างกายอบอุ่น หลังจากการจับกุม มอสควินถูกส่งไปประเมินทางจิตเวช ผลการประเมินระบุว่าเขามีอาการของโรคจิตเภทชนิดหวาดระแวง หรือ paranoid schizophrenia ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการกระทำของมอสควินเกิดจากความเจ็บป่วยทางจิตและความหลงใหลในความตาย พฤติกรรมของเขาบ่งบอกถึงความปรารถนาที่จะควบคุมและรักษาสภาพชีวิตแม้แต่ในความตาย
การที่เขาสื่อสารกับวิญญาณของเด็กหญิงที่เสียชีวิต บ่งชี้ถึงการแตกแยกจากความเป็นจริง การกระทำของมอสควินไม่ได้มีแรงจูงใจมาจากความอาฆาตมาตร้าย แต่มาจากความรู้สึกผิดเพี้ยนของการดูแลและการรักษา คดีของอนาโตลี มอสควินสร้างความตกสะพรึงไปทั่วรัสเซียและทั่วโลก ครอบครัวของเหยื่อรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ที่สถานที่พักสุดท้ายของคนที่พวกเขารัก ถูกละเมิดในลักษณะที่น่ารังเกียจที่สุด เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสอง มอสควินถูกตัดสินว่าไม่เหมาะสมที่จะขึ้นศาล เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทชนิดหวาดระแวง และถูกพ้นจากความรับผิดทางการอาญา แทนที่จะถูกจำคุก เขาถูกส่งตัวไปบำบัดในโรงพยาบาลจิตเวช โดยมีการทบทวนคดีของเขาทุก หก เดือน ในศาล ครอบครัวของเด็กหญิงที่ถูกทำเป็นมัมมี่บางรายตะโกนเรียกร้องให้เขาถูกจำคุกตลอดชีวิต ในขณะที่บางคนเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิต นาตาเลียชาดิโมวา มารดาของโอกาชาดิโมวา ซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อที่มอสควินครอบครองมานานเกือบ เก้า ปีกล่าวว่า สิ่งมีชีวิตนี้ได้นำความกลัว ความหวาดกลัวและความตระหนกมาอยู่ในชีวิตของฉัน เธอเชื่อว่ามอสควินควรถูกขังไปตลอดชีวิต สิ่งที่เพิ่มความเจ็บปวดให้กับครอบครัวเหยื่อคือ มอสควินยังคงยืนยันไม่ขอโทษ และเคยกล่าวว่าอย่าพยายามฝังศพของลูกสาวของพวกเขาให้ลึกนัก เพราะเขาจะไปขุดพวกเขาขึ้นมาอีกเมื่อเขาได้รับการปล่อยตัว อย่างไรก็ตาม มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันว่า มีครอบครัวหนึ่งที่รู้สึกขอบคุณมอสควิน ที่นำลูกสาวของพวกเขาออกจากหลุมศพ และดูแลเธออย่างดี
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีความพยายามหลายครั้งจากทนายความของมอสควิน ที่จะขอให้เขาได้รับการปล่อยตัว หรือย้ายไปรักษาแบบผู้ป่วยนอก ในปี สองพันสิบเก้า แพทย์เคยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวเขา โดยอ้างว่าเขาได้รับการฟื้นฟูแล้ว แต่ศาลปฏิเสธ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทนายความของเขายังคงพยายามขอให้เขาได้รับการรักษาแบบผู้ป่วยนอก โดยมีแผนจะให้เขาเขียนหนังสือ และทำงานเป็นครูสอนภาษา แต่ศาลก็ปฏิเสธคำร้องนั้นเช่นกัน ในปี สองพันยี่สิบห้า ศาลรัสเซียได้ตัดสินยืนยันว่ามอสควิน จะยังคงถูกควบคุมตัวในโรงพยาบาลจิตเวชต่อไป ตามคำร้องของแพทย์ผู้ดูแล เรื่องราวของอนาโตลี มอสควิน ทิ้งไว้ซึ่งคำถามมากมายเกี่ยวกับขอบเขตของความหลงใหล จริยธรรมของความตาย และความเปราะบางของจิตใจมนุษย์ มันเป็นเรื่องราวที่ชวนขนลุกผสมผสานระหว่างความเฉลียวฉลาดทางสติปัญญา และความเจ็บป่วยทางจิต มอสควินถูกมองว่าเป็นนักล่าศพ ผู้ซึ่งละเมิดสถานที่พักผ่อนสุดท้ายของผู้บริสุทธิ์ การกระทำของเขาได้เปิดเผยความจริงอันน่าหวาดกลัวว่า บางครั้งบุคคลที่ดูไม่เป็นอันตรายที่สุด ก็สามารถซ่อนความลับที่มืดมิดที่สุดไว้ได้ คดีของเขาทำให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต และการคุ้มครองสถานที่ฝังศพ แม้ว่าเขาจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภท แต่คำพูดและการกระทำของเขา ก็ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวเหยื่อและสาธารณะ การที่เขายืนยันว่าจะขุดศพกลับคืนมาหากได้รับการปล่อยตัว แสดงให้เห็นถึงความอันตรายที่ยังคงแฝงอยู่ในจิตใจของเขา
กรณีของมอสควิน เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเข้าใจและจัดการกับความเจ็บป่วยทางจิตอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมที่คล้ายกันเกิดขึ้นอีกในอนาคต มรดกของมอสควินคือความรู้สึกไม่สบายใจ ความตกใจ และคำเตือนอันน่าสะพรึงกลัวว่า ความหลงใหลสามารถเบลอเส้นแบ่งระหว่างความหลงใหล กับความครอบงำจนกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง นิสนีนอฟโกรอด ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีความหมายเสมอหนึ่งกับมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนาน ปัจจุบันต้องแบกรับร่องรอยของชายผู้ซึ่งมรดกอันน่าหวาดกลัว ยังคงหลอกหลอนอยู่ในถนนเมืองนั้น เรื่องราวของอนาโตลี มอสควิน เป็นเครื่องเตือนใจอันเย็นเยียบถึงความมืดมิดที่สามารถซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ มันทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันไม่สบายใจเกี่ยวกับความตาย ความหลงใหล และเส้นบางเบาระหว่างความเป็นอัจฉริยะและความบ้าคลั่ง เราหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้ฉุกคิด และตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าใจจิตใจมนุษย์ที่ซับซ้อน และการดูแลผู้ที่มีปัญหาทางจิตอย่างเหมาะสม ขอให้ดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปได้พักผ่อนอย่างสงบ และขอให้เรื่องราวอันน่าสยดสยองเช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีกเลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับ episode นี้สวัสดีครับ